กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass นะครับ เย่แล้วก็ Far Cry 4 นะครับ Outpost ของเรานั่นเอง ตอนนี้เหลือ 5-6 อันนี่แหละนะครับ 5-6 หรือเปล่าว่า 6 นะครับผม แม่ไม่รู้จะเสร็จภายใน part นี้หรือเปล่านะครับ แม่ เล็งไอ้นี้ไว้แต่ไอ้นี้ดันใกล้กว่านะครับไม้นี่ก่อนดีกว่า <laughs> ไหนวะอ๋ออยู่ข้างบน 200 กว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไม้นี่เสร็จแล้วคอยเหาะเหินเดินอากาศไปนู่นโอเค เสียงอะไร
I'm going to rape you!
ไม่ได้แดก นัดเดียวอยู่นะครับ <laughs> แหม จุด700ในโตรของเรานี่ก็รุนแรงได้ใจนะครับ ฮึบฮึบฮึบโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เน็บอันดับแรกนะครับผม เก็บสไนก่อน เก็บไอ้แข็งแรงนี่ตามมานะครับ เราจะล่อมันออกมาแล้วเก็บมันทุกตัวยังได้เลย ฮึบนี่หนึ่งอาราม มันเห็นเรายัง He have this have อีหยัง this อ๋อหมอก เฮ้ยเฮ้ย โอเค headshot bitch
Scan the AO. Make sure it's secure.
ไม่ทันได้ยินเรานะครับเดี๋ยวอารามอยู่ไหน เสร็จเรียบร้อยนะครับ โชว์ยูเซลเรื่องอะไรกูจะไปโชว์แล้วมานี่ นะครับดับอารามได้แล้วก็ เปิดเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาได้นะครับเฮ้ย ปุ้ง <laughs> โอ้ไปแล้วนุ่น <laughs> สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเลยทีเดียว <laughs> แม่งปิวอย่างไกลนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับจุด700ในโตร สุดยอดปืนของผม <laughs> ไหนวะนู่น100 กว่าเมตร โอเคครับเราก็จะห่อเหินเดินอากาศไปนะครับผมปึ๊บวิ่งสุดยูฮู เปิดวิ่งศูนย์ไม่ติดนี่มีเศร้าเลยนะครับ โว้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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยาวไปยาวไป ชึบ ชึบชึบโอเคเยี่ยมเยี่ยม ใกล้ละใกล้ละ จังหวะนี้แหละดึงพาราสูตร ลงมาอย่างไม่นิ่มเอาซะเลย โอเค โอ้ย ยังไงอะนะครับเล่นหลายเกมนะครับงงนะครับตัวไหนฮิว Dead Space ตัว Q ฮิวนะครับ เล่น Dark Souls ตัว E ฮิว นะครับมาเล่นเกมนี้ Control ฮิว <laughs> แม่งงงนะครับผม ฮึบ โอเค ฮึบ เก็บไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งไอ้นี่บังมองไม่เห็น ค่อยๆดึบไปนะชื่อ Come on man เห็นไฟ sniper ด้วย อู้มี3 alarm อ่ะ เยอะไปไหน เอ๊บ เดี๋ยวมีใครเห็นนะเว้ย เอ๊บ ไม่ใช่ Terror อยู่บนนี้นะนั่นไง Terror อยู่จริงๆด้วยอุ้ย อุ้ย มีคนเห็นยัง alarm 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 อ๋อ alarm disable รู้อีกด้วยนะครับว่าเราซ่อนอยู่ Bobbery hiding กูไม่หายนะเนี่ยกูอยู่ในฐานมึงโต้งๆเลยเนี่ย มันพูดภาษาอะไรของมันวะ ก็มึงอยู่ข้างบนเนี่ย สวัสดี <laughs> ไหนอีกตัวหนึ่งวะ อยู่ไหนอะ มันไส้ มองไม่เห็นดีนัก <laughs> โอ้โห เจ โอเคครับเราก็เล่น แบบ sneaky นะครับ อะไรคือเอ้ยสูงสูงสูงไม่มีที่ลงไงวะหน่อยนี่ คือโจมตีเงียบๆนะครับ เอาเป็นว่าด่านหน้าเดี๋ยวผมจะเอาแบบอลังการดีกว่า <laughs> โอเคครับเหลืออีก1 2 3 4เหลืออีก4อันนะครับ มาอยู่ตรงนี้ไปยังไงวะ โอ้อยู่ข้างล่าง700กว่าเมตรโอ้โหถึงไหมวะเนี่ยฮึบ ไม่ลองไม่รู้ โอเคพลสูตร คามาอีเวนต์มึงมาอะไรตอนนี้เนี่ย แอก นั่นไง หมอบ เหลืออีกไหมเนี่ยได้เลย เออเสียงอะไรอ่ะ ไม่สนละไปละกู อ้าวแล้วเจนี่มึงมา ถือ RPG อะไรกลางป่าเนี่ยเจ๊ <laughs> ไอ้สยุมสรัก แหม เอ้ฮัลโหล กูไม่มีของขายเลยไม่เป็นไรซื้อลูกปืนก็ได้
Your business is appreciated.
สยุมศักดิ์ สยุมศักดิ์เป็นไร สยุมศักดิ์มึงเป็นไรของมึงเนี่ย เออ วิ่งสยุมศักดิ์วิ่งวิ่งวิ่ง สยุมศักดิ์ โอ้เอ้ยแม่งไม่ตายถึกจังวะ สยุมศักดิ์ เราต้องชาพนกิจเขานะครับผม เขา เป็นคนไร้ญาติขาดมิตรนะครับโอ้สยุมศักดิ์ เราเจอกันได้ไม่กี่ครั้งเองไม่น่าเลย สู่สุคตินะสยุมศักดิ์ เอะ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  อยู่ไหนวะ นี่ กินแพลนกินแพลนกูแปลซะตรงตัวเลยพืชสีเขียว โอเค บูกันเถอะ เก็บไปสองแบบเอ้ย อะไรของมึงเนี่ย อย่ามึงอย่านะมึงกูทำภารกิจอยู่เยี่ยว เอาว้าว เฮ้ยอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นแอบหลังหิน อย่ามึงเอาอีกแล้ว <laughs> No scope bitch โอเคไหนดูซิ แม่งอยู่ฝั่งนู้นน่ะ โอ้โหอันนี้ก็อยู่ข้างล่างเลย โอ้อะไรวะ เซ็งเป็ดเลย เซ็ง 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 ไหนตรงไหนอีกเอา เซ็ง ไหนอีกมา ดึบดึบเออเดี๋ยว เอา ตกมาไกลเลย มันอารามแล้ว โอ้โห ได้จัดให้ and nothing ดึด ไม่ มาเคยเห็นไหม RJ ยอดชัยนายแลมโบ้มึงทำอะไรของมึง ไหน inbound in your position โอเคเรามีไอ้นี่ We coming for the north ทางใน the north วะ โอ้มาแล้วมาแล้วมันขืบเลย ไหนวะ เฮ้ยทำไมไม่ตาย ไหนวะโอ้สไน We coming in from the west ไหนวะ the west มา the west แล้ว We coming in from the air ฮิวกึบ ขึ้นต่อ เฮ้ยเลยตัว โอ้โหมึงจะปีนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับครบแล้วนะครับ24เหนื่อยเลย แม่งสนุกดีนะครับ ก็โอเคนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมานะครับจน ครบทุก outpost นะครับ นี่ เหลือไอ้แดงๆนี้ก็คือ fortress นะครับเดี๋ยวค่อยไปยึดกันทีหลังนะครับแต่ตอนนี้เราเคลียร์ทุก outpost แล้วเย้ นะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับแม่ขอบคุณกัน 2-3 รอบเลยทีเดียว แล้วเจอกันใหม่นะครับอาจจะเป็น Game หน้านี้ไม่รู้ว่า Game อะไรนะครับยังชั่งใจอยู่ระหว่าง Dead Space กับ Wanted นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่วิคิคิวฮ่าฮ่า
PremiumBeat.com. PremiumBeat.com.